บรรยากาศงานผู้ไทยกะเลิงเพิ่นนั่งอยู่เต็มเฮือนเลยครับนี่ครับ
โรงเรียนกุดบากพัฒนาศึกษาครับ
เป็นจังไดสบายดีบ่ สบายดีเป็นตาอยู่เนาะเฮือนเนาะ
เป็นตาอยู่
เขาท่าสมัยตะกี้เฮือนแบบนี้เนาะเฮือนผู้ไทยกะเลิงแม่นบ่ นี่ครับบรรยากาศโอ้ยหัวมันครับ เพิ่นมาโชว์หน้าเฮือนสมัยเก่าๆ
เทศบาล
นี่ครับ
นี้
เงามันแต่ละต้นผู้ใดมีมันต้นใหญ่ๆหัวดกๆก็เอามาโชว์ในงานนี่นะครับ เต้นกระทบสากกับสั้น
อยู่ที่จังหวะ ขอบพระคุณพระเดชพระคุณหลวงปู่ขาว
นี่ครับ เก็บภาพบรรยากาศในเบื้อง
โตเมตตา
นี่คือวิธีการเล่นของ
หา
ชนเผ่ากะเลิง
หาลูก
ครับ นี่ครับ
เพื่อส่งเสริมกำลังใจ
ครับบัดนี้จับมือกันเต้นได้ครับบัด
ให้ หน่วยงานต่างๆในการทำงานร่วมกัน
นี่คือวิธีการละเล่นของชนเผ่ากะเลิง
อย่างมี เขตประชุม
เก็บภาพบรรยากาศในเบื้อง
เมืองไทย
มาเก็บภาพบรรยากาศในเบื้องนี่ครับ ชาวผู้ไทยกะเลิงเพิ่นมาพี่เต็มผู้จุบจบงามๆได้แต่งตัวเข้าไปแล้วนี่ครับ นี่ครับสวัสดีครับนี่ครับ เอาเก็บภาพบรรยากาศขบวนฟ้อนนี่ให้เบิ่งอีกนะครับ ในงานผู้ไทยกะเลิงของอำเภอกุดบาก งานผู้ไทยกะเลิงอำเภอกุดบากจังหวัดสกลนครครับ นี่ครับขบวนฟ้อนเพิ่น นี่เป็นขบวนสุดท้ายแล้วครับ เอาครับเก็บภาพบรรยากาศขบวนฟ้อนในเบื้องนะครับ นี่คืองานผู้ไทยกะเลิงอำเภอกุดบากจังหวัดสกลนคร ผู้คนก็มากันหลายครับ
ครับ แล้วก็ต่อด้วย
ตอนนี้เขามาเก็บภาพบรรยากาศอยู่ในบริเวณงานนะครับ
พระบรม ฉายาลักษณ์
นี่ครับซุ้มเฮือนไทยลาวเพิ่น
พระบรมฉายาลักษณ์ ผ้าหางเตรียมมานะครับผ้าหางเตรียมมานะครับแล้วก็ต่อด้วยขบวนฟ้อน
หลังนี้เป็นซุ้มเฮือนไทยลาวครับ นี่ครับ แต่ละเฮือนแต่ละซุ้มเขาจะตกแต่งได้สวยงามครับ
ขบวนฟ้อนของแต่ละ
นี่ครับ
เทศบาลแต่ละท้องถิ่น
อันนี้ เป็นเฮือนไทยลาวซุ้มหลังนี้
ในส่วนของขบวนแสดงนะครับวัฒนธรรม
ตอนนี้ขบวนแห่กำลัง
ที่เก่าความหลังนะครับก็
เข้ามานะครับ กำลังฟ้อนเข้ามาในบริเวณที่ว่าการอำเภอกุดบาก
ขยับอยู่ด้านท้ายตามอัธยาศัย นะครับตามอัธยาศัยก็
นี่ครับ
รอชมรอเชียร์นะครับในบริเวณ
บรรยากาศ เฮือนภูไทกะเลิง
รอบๆนะครับบริเวณ
ยินดีต้อนรับนะครับนี่ครับ
หน้าเวที
คนมาเต็มบ้านเต็มเฮือนแล้วครับนี่ครับ
ตรงกลางนี้ก็จะเป็นเฉพาะในส่วนของ
เป็นจังไดเนาะสบายดีบ
ขบวนนางรำขบวนฟ้อน
่ สบายดีครับผมอันนี้เพิ่นเอิ้นว่าเฮือนภูไทกะเลิงแม่นบ่ นี่เฮือนภูไทกะเลิงแต่เก่านี่ครับเก็บภาพบรรยากาศในเบิ่งอันนี้มาแต่บ้านใดเนาะเนี่ย บ้านโพนงามตำบลนามอง ครับผมนี่มาแต่บ้านโพนงามครับ โพนงามบ้านขามเนาะ บ้านนาขามเนาะ เอาขอบคุณหลายๆครับ เก็บภาพบรรยากาศแต่ละซุ้มอันนี้บ้านโพนงามครับนี่
อันนี้สะท้อนถึงฮีตที่
มาบ้านหลังนี้อีกครับบ้านนี้
11นะครับ เพราะว่าเป็น
มาเก็บภาพบรรยากาศบ้านหลังนี้บ้านนี้
แห่ปราสาทผึ้งใช่ไหมครับ
นี่ครับมาทางนี้บ้าน
แห่ปราสาทผึ้งนั้น
ผู้สาว
จะแห่ในช่วงเทศกาลออกพรรษานะครับ
ผู้สาวมาแต่บ้านไหนผู้สาว นี่
ซึ่งจัดไว้เป็นฮีตที่11
กลับไปเบิ่งทางใน โอ้ยหัวมันครับ เบิ่งมาโชว์อยู่หน้า เฮือน หน้าเฮือนสมัยเก่าๆ
เทศบาลกุดบากนี้
นี่ครับ เงามันแต่ละต้นผู้ใดมีมันต้นใหญ่ๆหัวดกๆก็เอามาโชว์ในงานนี่นะครับ
ถ้า แล้ว เราจะให้อยู่ น่าจะได้อยู่ ไว้ก่อนไม่ต้อง ว่าเอา
อันนี้ ขบวน แห่ขบวนฟ้อนก็เข้ามาในบริเวณงานแล้วนะครับ อันนี้เป็นขบวนถือผ้าพระเวท นี่ครับ ตอนนี้เข้ามาในบริเวณงานแล้ว มีคณะกรรมการ คอยให้คะแนนอยู่ทางนี้นะครับ เวทีอยู่ทางพุ่น เข้ามาแล้วปกติให้มา ฟ้อนโชว์นะครับฟ้อนโชว์แต่ละขบวน ครับเก็บภาพบรรยากาศ ขบวน ตอนนี้แห่เข้ามาถึงบริเวณในงาน ในบริเวณงานแล้ว นี่ครับ แต่ละขบวนแต่ละซุ้ม ตอนนี้ก็เป็นพิธีมอบรางวัล จากหลวงปู่ขาวนะครับ นี่ครับเยาวชนนักเรียนนักศึกษา นี่ครับ ในงานภูไทกะเลิงนะครับของอำเภอกุดบาก ครับ ตอนนี้นางล่ำกับ นางพักผ่อนนะครับ หลังจากล่ำโชว์แล้ว ก็นั่งพักผ่อนนะครับ
ไม่จำกัดสาขาอาชีพและมีภูมิลำเนาอยู่ในเขตอำเภอกุดบาก ผลการคัดเลือกนะครับ1นายนรินทร์ชัยมณี จากโรงเรียนอนุบาลวนาทองครับ
อันนี้ครับตอนนี้ผมกำลังมอบรางวัลนะครับ จากหลวงปู่ขาวมอบโล่ เกียรติยศนะครับให้กับ เยาวชนให้นักศึกษา หน่วยงานต่างๆนะครับ นี่ครับ
2นายกนกพิษพวงทิพย์
ทั้งพุ่น จะเป็นซุ้มนะครับเดี๋ยวเราจะไปเก็บภาพบรรยากาศ
กลุ่มเยาวชนคนภูไทยกุดไหครับ
ซุ้ม แต่ละซุ้มนะครับ แบบนี้ผมก็มาเก็บภาพบรรยากาศ งาน วัฒนธรรมวิถีชนคนภูไทย นี่ครับ หลังบางใหญ่ครับเพิ่นสร้างไว้นี่ เพิ่นเดินว่าเฮือนเจ้าโคตรนะครับ เฮือนเจ้าโคตร แต่ทางใต้นี่บ่รู้ว่าอ่านได้ใดนะครับผมก็อ่านบ่ออกคือกันแต่ว่าเรื่องนี่สิเป็นภาษาลาวครับเพิ่นเขียนว่าเฮือนเจ้าโคตร นี่ครับเพิ่นตกแต่งประดับประดาเรียบร้อยแล้วครับ ผม เก็บภาพบรรยากาศมื้อนี้มื้องานเพิ่น มาโฮมกัน ครับ พี่น้องทางสปป.ลาวเขาก็มาหลาย ครับ
สำหรับ รางวัลที่สอง
พี่น้องทั้งสปป.ลาวเขาก็มาร่วมงาน
เลือก
ครับ
ผู้นำชุมชน
เก็บภาพบรรยากาศในเบื้องครับ
เชิญ
มีอาหารการกินขนมเส้น
จิระเดช
ของอยู่ของกินเลี้ยงพร้อมครับ
โรงเรียนกุดบาก
เดี๋ยวไปเก็บภาพบรรยากาศ
แล้วก็
บ้านชนเผ่าภูไทกะเลิง
ประเภทที่สี่นะครับ คือประเภทผู้นำสถานศึกษานะครับ
ต่ออีกนะครับนี่ครับทางนี้ จะเป็นหลัง เป็นสั่งเป็นหลังน้อยๆนะครับนี่ครับ
ผู้นำหน่วยอาสาในเขตอำเภอกุดบาก
อันนี้ชนเผ่าภูไทย้อครับอันนี้
ที่มีส่วนร่วม
ชนเผ่าภูไทย้อ
ในการทำประโยชน์
นี่ครับบ้านไทย้อนี่ครับ
ส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมทางวัฒนธรรมเชิงพุทธ
ได้เบิ่งบ้านไทย้อครับนี่ครับ ตอนนี้
และมีความประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีผลการคัดเลือกมีดังนี้
คน เพิ่นก็ออก ไปทางนอกแล้วครับ ไปเบิ่งหลังต่อไปครับ
1. นายธนบัตรพละชัย ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านค้อใหญ่ครับ
มือนี้มืองาน โฮมมือโฮมเพิ่นเนาะครับ อันนี้ไทยกะเลิงบ้านนี่ครับ เป็นเฮือนของไทยกะเลิงครับบ้านหลังนี้ มี เครื่องประดับประดาสวยงามครับ นี่ครับมา เบิ่งเฮือนผู้ไทยกะเลิงแท้ครับบ้านนี้
ท่านที่สองนะครับ
อันนี้เฮือนผู้ไทยกะเลิงแท้แม่นบ่นี่
ท่านดร. พินโยทองเหลา
ไทยกะเลิงแท้เนาะนี่เนาะ
ผู้อำนวยการโรงเรียนกุดบากพัฒนาศึกษาครับ
นี่ครับ บรรยากาศเฮือนผู้ไทยกะเลิงเพิ่นนั่งอยู่เต็มเฮือนเลยครับนี่ครับ
มันยังมืดจังหน่อย
เป็นจังไดสบายดีบ่ สบายดีเป็นตาอยู่เนาะเฮือนเนาะ
เป็นตาอยู่
เขาท่าสมัยตะกี้เฮือนแบบนี้เนาะเฮือนผู้ไทยกะเลิงแม่นบ่ นี่ครับบรรยากาศ
เอาขี่กระบองมาจูดใต้เนาะมันนี่
เฮือนผู้ไทยกะเลิงแต่เก่าแต่กี้ เป็นแบบนี้แหละครับเป็นตาอยู่ครับนี่มี
ใต้กระบอง
ห้องนอนมีเสียมีเฮือนครัว
ครับ ต่อไปประเภทผู้นำท้องถิ่นหรือท้องที่
มีซาน ขอบคุณหลายๆครับ
เป็นผู้นำท้องถิ่น
นี่ครับเก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่ง
เช่นนายกเทศมนตรี
เพิ่นก็สิมีการมาตุ่มมาโฮมกันเอ็ด
รองนายกเทศมนตรี
ของอยู่ของกินสู่กันกินนะครับ
ผู้นำท้องถิ่นเช่นกำนันผู้ใหญ่บ้านในเขตอำเภอกุดบาก
มาหลังนี้บ้านนี้ หลังนี้ก็ ผู้ใดก็เลิกคือกันบ่เฮือนหลังนี้
ที่ทำคุณประโยชน์ขับเคลื่อนงานโครงการ
นี่ครับบ้านหลังนี้ก็
อันเป็นประโยชน์ต่อวัฒนธรรม
เป็นบ้านทรงเก่าผู้ไทยก็เลิกคือกันเตรียมเก็บข้าวของแล้วแม่นบ่
เชิงพุทธอย่างมีส่วนร่วมและบูรณาการ
สิกลับแล้ว <laughs> งานแล้วล่ะเนาะ
และมีความประพฤติเป็นแบบอย่างที่ดี
นี่ครับ มืองานมือโฮมมันก็มาตุ่มมาโฮมกันอยู่
ผลการคัดเลือกดังนี้
ซุ่มไผซุ่มมันอยู่เฮือนไผเฮือนมันนะครับ
1. นายวิชาข่วงทิพย์
มาหลังนี้ต่อนะครับบ้านนี้
นายกเทศมนตรีตำบลกุดไห
มาเบิ่งหลังนี้ต่อ โอ้ทางนี้มีตากเนื้อแห้งพร้อม อันนี้ก็เป็นบ้าน ชนเผ่าผู้ไทยกะเลิงคือกันบ่ครับหลังนี้ก็ได้ ครับเป็นไทยกะเลิงคือกันบ่บ้านหลังนี้ กะเลิงคือกันว่าซั่นนี่ครับ เก็บภาพบรรยากาศในเบิ่งทางพี่กำลังนึ่งข้าวกำลังเอาข้าวใส่ถุงนี่ครับภาพบรรยากาศงานผู้ไทยกะเลิง นี่ได้หยังไรเฮ็ดกินมื้อนี้ ต้มซุปไก่ซุปหมังมี่
ท่านที่สอง
นี่ครับมีแต่แนวเป็นตาแซ่บ
ท่านพิชัยดาบพิมพ์ศร
เอาไปีเบิ่งหลังอื่นต่อครับ
นายกเทศมนตรีตำบลกุดบาก
ผมสิมาไป เก็บภาพบรรยากาศแต่ละซุ่มเพราะว่าช่วงนี้ กำลังค่ำแล้วครับเพราะว่าทั้งพุ่นเพิ่นก็มอบรางวัล มอบโล่ให้สำหรับ เยาวชนนักศึกษา เอากลับมาชมบรรยากาศ ครับ ช่วงค่ำๆครับเก็บภาพบรรยากาศในเบื้องครับนี่ครับ บ้านผู้ไทยกระเลิงสมัยตะกี้ครับนี่ครับเดี๋ยวผมจะพาครับไปชมหลังนี้ครับบ้านนี้ หลังนี้เพิ่นมีการแสดงพร้อมครับ
จะร้อง
เบิ้งการแสดง
หลังจากนะครับพิธีมอบโล่ประธาน จากสมเด็จ
นี่นะครับ
พระพุทธาจารย์นะครับโดยพระเดชพระคุณท่านพระครู
มีการแสดง
ภาวนาสกลธรรมนะครับ
เพิ่นเดินว่าการแสดงยังนี่
พร้อมทั้ง หน่วยห้า
เต้นกระทบสาก
ประเทศ
เต้นกระทบสากนี่
เราเต้นกระทบสากสมัยโบราณเพิ่น
นี้ไปก็จะ
อ๋อครับ
คนตายเป็นกันเพิ่นดี
เป็นการมอบ
นี่ครับ
รางวัล
สมัยโบราณเพิ่นสิมีการละเล่นแบบนี้ครับ
กระทบสาก
เต้นกระทบสากกับสั้น
ร่วมกัน
นี่
ใครเต้นได้ใครเต้นไม่ได้ครับ
และถ่ายภาพร่วมกัน
อยู่ที่จังหวะ
กราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณ
นี่ครับ
จังหวะของ
หลวงปู่ขาว
เก็บภาพบรรยากาศในเบิ้ง
เรากระเลิง
จิตโตพระครูภาวนาสกลธรรม ที่เมตตา
นี่คือวิธีการเล่นของชนเผ่ากะเลิง
หาโล่
เผ่ากะเลิง
นี่ครับ
เพื่อส่งเสริมกำลังใจ
ครับบัดนี้จับมือกันเต้นได้ครับบัดนี้
ให้ หน่วยงานต่างๆนะครับในการทำงานร่วมกัน
นี่คือวิธีการละเล่นของชนเผ่ากะเลิง
อย่างมีความ กราบขอบพระคุณท่านมากนะครับ
นี่ครับ
แล้วก็จะได้อาราธนานะครับพระเดชพระคุณท่านพระครูภาวนาสกลธรรม
เก็บบรรยากาศในเบิ้ง ก็มาเก็บภาพบรรยากาศบ้านหลังนี้อีกนะครับบ้านผู้ไทยกะเลิงทั้งนี้อีก นี่ครับมีผู้สาวง งามก็มีนะครับนี่ครับสวัสดีครับนี่ครับ นี่คือชนเผ่าภูไทยกะเลิงนะครับบ้านเพิ่นสมัยตะกี้ นี่ครับมื้อนี้เพิ่นมาตุ่มโฮมกันครับนี่มีทั้งผู้สาวนี่ครับหลายคน
ครับตอนนี้ผล คะแนน
นั่งมีแต่ผมงามนี่
การรำการฟ้อนรำนะครับ
นางลำ นี่ครับ <laughs> มีแต่ผู้จบๆงามๆอันนี้มาแต่บ้านใดเนาะนี่นาง
เสร็จเรียบร้อยหรือยังครับถ้าเสร็จเรียบร้อยส่งเลยนะครับแล้วก็เอารางวัลอื่นออก
บ้านบัวบ่บ้านบัวนี่ก็ไทยกะเลิงคือกันเด้เนาะ
ก็ขอความอนุเคราะห์จากท่านประธานมอบ
นี่ครับ สาวนักเรียนมาแต่บ้านบัว บ้านบัวก็เป็นบ้านผู้ไทยกะเลิงอีกบ้านหนึงนะครับ เพิ่นก็มาในงานผู้ไทยกะเลิงนี่
ก็จะให้เสร็จ ครับ
เก็บภาพบรรยากาศในเบิ้งนี่คือเฮือน
ใครที่
สมัยแต่เก่า
รู้ว่าตัวเองได้รับรางวัล
เฮือนผู้ไทยกะเลิงเนาะสมัยแต่เก่าเนาะนี่เนาะ
ก่อนหน้านั้นนะครับที่มีรางวัลก่อนหน้านั้นก็เตรียมความพร้อมนะครับ
นี่ครับ ขอบคุณหลายๆครับ เดี๋ยวก็จะไปเก็บภาพบรรยากาศหลังอื่นอีก
ครับโบราณ นะครับเอา ของประเภทนะครับการแข่งขันนี้ให้เสร็จเรียบร้อยไปก่อนนะครับ
ฮัก นะกะเลิงกุดบาก
เมื่อกี้นะครับ
เข้ามาชมหลังนี้ครับบ้านนี้
ท่านพระเดชพระคุณท่านพระครูภาวนาสวนธรรมนะครับได้เมตตามอบรางวัลชนะเลิศไปแล้วนะครับต่อไปนะครับจะเป็นการมอบรางวัลรองชนะเลิศ
เข้ามาชมหลังนี้
อันดับหนึ่งนะครับรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง
เข้ามาชมบรรยากาศหลังนี้ครับบ้านนี้
นะครับ
นี่ครับ
ทีมนะครับที่ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับได้แก่ทีม
นี่ครับ เก็บภาพบรรยากาศ
เพชรหมูกี้
งานหลังนี้นะครับ
กินแกงหวายครับขอเสียงปรบมือให้ทีมเพชรหมูกี้กินแกงหวายด้วยครับ
งานกระเลิงแต่เก่า ครับเก็บภาพบรรยากาศในเบื้องหลังนี้
ที่กินแกงหวายนะครับ
เอาไปเก็บภาพบรรยากาศหลังต่อไปครับบัดนี้
เสร็จแล้วเราก็จะกินหมูกี้นะครับ
เดี๋ยวจะไปชิมครับเสร็จนี้จะไปชิมครับ
ทางคุณประกาศมอบรางวัลกันอยู่นะครับอยู่ทั้งเวทีพุ่น
ครับ
เอามาเบื้องหลังนี้บัดนี้
เชิญตัวแทนเลยครับตัวแทนรับมอบ
บ้านเลขที่
นะครับรางวัลนะครับ
ยังบ่มี
รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง
บ้าน กุดน้ำใสอันนี้
นะครับทีมเพชรหมูกี้กินแกงหวายครับ
มาเบื้องหลังนี้ครับ โอ้หลังนี้สิมีสินมี
เพชรหมูกี้กินแกงหวาย
พร้อม
ส่งตัวแทนเลยครับตัวแทน
ยิ้วฝ่ายเข็นฝ่ายทั้งนี้เข็นฝ่ายโซ่สดโซ่แบบ สดๆเลยครับนี่ อันนี้ พูดไทยกระเรื่องคือกันเนาะเฮือนหลังนี้เนาะ กระเรื่องผู้ไทยบ่ ผู้ไทยย่อบ่ ผู้ไทยมานำกันแต่ว่าบ่แม่นผู้ไทยกระเรื่องกันบ่
ครับ
โอ้
ต่อไปครับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองนะครับรองชนะเลิศอันดับที่สอง
อันนี้ผ้าหยังนี่ ผ้าพันคอ เอามาโชว์ในงานนี่ สินมี
ได้แก่ทีม
ผ้าพันคอ
ฮีดเก่าไทยกระเลิงครับ ขอเชิญตัวแทนทีมฮีดเก่าไทยกระเลิงครับรับมอบรางวัลครับ
โอ้ อันนั้นไม่หยังใส่ในถุงอ่ะ โอ้ นี่ครับก็จะมีผ้าพันคอโชว์พร้อม อยู่เฮือนไทยกระเรื่องละไทยเนาะ บ้านกุนน้ำใสอันนี้ครับเฮือนผู้ไทย <laughs> กุดน้ำใสหมู่8
รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 3นะครับ
นี่ครับให้เบิ่งภาพบรรยากาศเฮือน
รองชนะเลิศอันดับ3 ได้แก่ทีม
ไทยกะเลิงมันแต่
แม่บายสีผู้ดีแห่งหุบเขา
นี่ครับหลังนี้ครับ
ครับขอเรียนเชิญครับ
แม่บายสี
นี่ครับบรรยากาศแต่
ตัวแทนครับ
แม่บายสีผู้ดีแห่งภูเขา
เก่าแต่พอแต่แม่เฮาเพิ่นเข็นฝ้ายแบบนี้แหละครับนี่นี่นี่
นี่แหละเปไฟอันนี้
นี่เพิ่นเข็นแล้วเพิ่นก็สิเอาตัวนี้มา
คุณครูอ้ำ
เปบ่
จากบ้านกุดแห่
เพิ่นเลยเปเปียฝ้าย
เปียไฟ
เพิ่นว่าเปฝ้ายเปฝ้ายภาษาไทย ผมแล้วเข้าใจว่าเป
เป็นทั้ง สิ่งประดิษฐ์
คือเปนอนบ่แม่นครับ
ครับ
เปียครับ
และอีก2รางวัลครับ
ภาษาลาวก็สิว่าเปียฝ้าย
ต่อไปเป็นรางวัลต้นพึ่งโบราณยอดเยี่ยม
ภาษาผู้ไทยเพิ่นเลยว่าเปฝ้าย
นะครับ
นี่ครับ
ต้นพึ่งโบราณยอดเยี่ยม
กะ ความหมายกันเดียวกันครับ
ทีม
เป
ที่ได้รับรางวัลได้แก่ทีม
ฝ้าย เปฝ้ายกับเปียฝ้าย
ฮีตเก่าไทยกระเลิงครับก็จะเป็นถ้วยรางวัล
นี่ครับขอบคุณหลายๆนะครับเด้อแม่
พร้อมเงินรางวัลครับ
นี่ครับเบิ่ง
ที่เก่าไทยกะเลิง
บรรยากาศสมัยเก่าๆนี่
สวดๆให้หน่อยครับกำลัง
อันนี้ไฟ
รับไป 2
ใจ
อันนี้เพิ่นอิ่วเพิ่นเศร้าอิ่วแล้วตอนนี้
รางวัลนะครับ ทั้งต้นพึ่งและก็ พานบายสีโบราณนะครับ
มันบ่กัดมันบ่นั่นแหละมันเศร้าแดดแล้วเพิ่นว่า
แล้วก็รางวัลยอดเยี่ยมนะครับสำหรับพานบายสีนะครับ
อิ่วบ่กัดแล้ว ทางพี่ตำหูกสดๆเลย
ได้แก่ทีม
ตำ
เพชรหมูกี้กินแกงหวายครับ
ผ้าพันคอบ่ นี่ครับเพิ่นตำ
โอ้เพชรภูกี้กินแกง
อันนี้
ตำใหม่ๆเลย
หวาย
จะได้รับถ้วยรางวัลและก็เงินรางวัลครับ
แล้วก็เอาไปโชว์ ทางนั้นนะครับ ผ้าพันคอที่เพิ่นโชว์อยู่นั่น
รับหลายรางวัลเลยเนาะเนี่ย
นี่ครับ บรรยากาศ นี่คือบรรยากาศเก่าๆแต่สมัยตะกี้เพิ่นก็ตำหูกแบบนี้แหละครับ
สำหรับ
พ่อแม่แต่พ่อแต่แม่เพิ่นก็พาเฮ็ดแบบนี้แหละครับ
ทีมรำมวยไทยนะครับเตรียมความพร้อมเลยนะครับหลังจากที่มอบโล่แล้วก็จะ
พอได้ซื้อ ผู้มือนี่ บ่ค่อยมีเด้ครับเมื่ออนุรักษ์ไว้เนาะ
เป็นการแสดงรำมวยไทยโบราณ
เพราะว่า ทุกมือนี่เขาถอยหาซื้อน้ำตลาดเบิด
ของโรงเรียนล่มไทรนะครับแจ้งให้ทราบล่วงหน้าครับ
อิหยังก็ได้ ครับ
ครับ
ครับแต่กอบความตะกี้นั่นบ่ได้มีไฟฟ้าคือกูมือนี่ ถ้าบ่ละอนุรักษ์ไว้ก็สิบ่ได้เห็นได้ลูกหลานก็สิบ่ได้เห็นนะครับนี่ บรรยากาศแบบนี้ครับ
ครับไม่ส่งผล
มาเบิ่ง
เทศบาลตำบลกุดไหครับ
หลังนี่บานนี่
เสียงดังไม่แพ้กันเลยเทศบาลตำบลกุดบากครับ
มาเบิ่งหลังนี่ครับ เก็บภาพบรรยากาศหลังนี่ต่อ
โอ้ดังเป็น
อันนี้
ที่หนึ่งเนาะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับเด้อครับเด้อ
กรรมการตัดสินยากมากเลย
นี่ครับอันนี้ก็ชนเผ่า
ไม่ส่งรางวัล
อุไทยกับเรื่องคือกันบ่ นี่ครับบ้านหยังนี่
ยังไม่ได้ส่งรายชื่อทีมนะครับ
ตำบลกุดไห บ้านข้อ บ้านข้อใหญ่กับผู้ไทยกับเรื่องคือกันนั่นบ่ครับ นี่ครับอันนี้กับบ้านผู้ไทยกับเรื่องคือกันเอามาเก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งนี่ครับ ชาวผู้ไทยกับเรื่องเพิ่นมาพี่เต็มผู้จุบจบงามๆได้แต่งตัวเข้าไปแล้วนี่ครับ นี่ครับสวัสดีครับนี่ครับ
ครับ สำหรับรางวัลแรกในรอบนี้นะครับ
นี่มาเบิ่งบรรยากาศเฮือน ผู้ไทยกับเรื่องสมัยเก่าๆนะครับผมสวัสดีครับ
ก็จะเป็นการมอบรางวัลขบวนแห่วัฒนธรรม
นี่ครับบรรยากาศ เฮือนแต่สมัยเก่าๆครับสวัสดีครับนี่ครับ
ภูมิปัญญาวิถีทางวัฒนธรรมนะครับ
เป็นตะยูครับเฮือนสมัยแต่เก่านี่แต่พอแต่แม่แต่ปู่แต่ย่าเฮาเพิ่นก็อยู่แบบนี้แหละครับนี่ครับ
ขบวนแห่นะครับ รางวัล
บรรยากาศในเบิ่ง
รองชนะเลิศ
ครับ นี่คืองานภูไทยกะเลิงอำเภอกุดบาก
อันดับ 3
จังหวัดสกลนคร
รองชนะเลิศอันดับ3ได้แก
อัน่นี้เตรียมไว้เฮ็ดหยังนี่ครับ เพิ่นสิบายสีสู่ขวัญบ่
ได้แก่เทศบาลตำบล
ครับ
สิบายสีบ่
ประเพณี
กุดแฮดครับ
เผ่าบายสี
ขอตัวแทนครับขึ้นรับมอบ
ผูกแขนเสี่ยว
ผูกแขนเสี่ยว
นะครับถ้วยรางวัลขอ
ส่ง
อ๋อครับ
ถ้วยรางวัล
ตัวแทนเลยนะครับ เตรียมตัวแทนได้เลยครับทุกเทศบาลครับ
นี่ครับประเพณี เพิ่นสิมีการผูกแขนเสี่ยว
เพื่อประหยัดเวลาครับผม
เพิ่นสิมีพาน
มาไว้เลยครับ จะได้รางวัลไหนก็เตรียมตัวแทนมาเลยครับ
มีผ้าขวัญนะครับ มีผ้าขวัญมีพาน
มารอ
นี่ครับเพิ่นสิผูกแขนเสี่ยวกัน
รองชนะเลิศอันดับ3 นะครับ
สองคนนี่บ่เพิ่นสิผูกแขนเสี่ยวกันบ่
เทศบาลตำบลกุดแฮดครับ
นี่ครับพิธีผูกเสี่ยวสิเกิดขึ้นแล้วครับ
ครับ
คอยติดตามเบิ่ง
ท่านรองผู้ว่าเดี๋ยวกับทางท่านนายอำเภอจะ
โอ้ รองผู้ว่าสิเข้ามาเป็นประธาน
ท่านสทนิคมชัย
อ๋อครับต้องรอเพิ่นก่อนบ่
ผู้ควบคุมขบวน
ครับเพราะว่าผมในนามฐานะของชนเผ่ากะเลิงของบ้านเขาใหญ่
อ๋อ
ก็จะ
นึกว่ามันสิผูกกันนึกว่ามันสิผูกกันเองว่าแม่นตัวนี้
ปรบมือเป็นกำลังใจให้กับตัวเองด้วย
อ๋อต้องรอรองผู้ว่าเพิ่น
รางวัลรองชนะเลิศ
อ๋อครับ เดี๋ยวต้องรอรองผู้ว่าเพิ่นสิมาเป็นประธานในพิธีการผูกเสี่ยว
อันดับ 2นะครับรองชนะเลิศลำดับ 2 ได้แก่ทีม
เดี๋ยวจะมาเก็บภาพบรรยากาศอีกทีหนึ่งครับ